สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่อง Eve Channel นะคะ วันนี้เราก็จะพาทุกคนมาเข้าบ้านของเพื่อนที่เข้าไม่ได้กัน เย่เย่ไหนยังไง ก็สมมุตินะบ้านหลังนี้เราเนี่ยจะเข้าไปแบบปกติไม่ได้ใช่ไหมอ่ะ แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คืออ่ะที่นี่ ยังไง <laughs> นี่เลยตรงนี้ตรงนี้ เนี่ยบ้านหลังสีทองแบบนี้มันจะเข้าไม่ได้ใช่ไหมแบบนี้เลย อ่ะไหนลองเนี่ยเข้าไม่ได้ใช่ไหมโอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูวิธีเข้ากันนะคะ ก็แบบ คือมันอาจจะแบบ ข้างในไม่มีอะไรเลยนะลองทำแล้วเอาจริงอ่ะก่อนอื่นเลยนะคะ วิธีง่ายๆค่ะเดี๋ยวพาไปสำรวจทุกบ้านแหละ อ่ะมันจะเข้าไม่ได้นะถ้าเป็นแบบปกติอ่ะเราก็ต้องใช้พรมวิเศษของเรานี่แหละค่ะเข้าไปเลยค่ะ อ่ะเข้าไปแล้วมันเป็นอย่างเงี้ย <laughs> เข้าไปแล้วคือมันไม่ได้มีอะไรน่าตื่นเต้นเลย ดูดิเข้าไปแล้วมันเป็นแบบเนี้ยอุ๊ยอุ๊ยตาขาวด้วยอ้ายตายแล้วตาขาว โอ้โหอ๋อเมื่อกี้น่าจะแสงในเกมน่าจะบั๊กมากๆทำไมเมื่อกี้เห็นตาขาวอะ น่ากลัวมากเลยอ่ะ นี่ ดูดิเนี่ยพอเราลบพรมออกมันก็จะเป็นแบบเนี้ย คือดูดิ โอ้โหอ่ะทะลุมาเรียบร้อยก็คือข้างในอยากรู้มากเอาจริงว่าปกติมันจะเป็นยังไงแต่พอเข้าไปเท่านั้นแหละคือมันไม่ได้มีอะไรน่าตื่นเต้นเลยอ่ะ อ่ะแล้วบ้านของเรามันก็ไม่ได้มีความลับใช่ไหมมีจ้ะดูนะ นี่แล้วก็ใช้พรมเหมือนกันเลย อ่ะยังไงคะ อ่ะแล้วก็เข้าไปนะแล้วก็ยังไงต่อยังไงต่อมันก็ไม่ได้เรียกความลับปะ เอ้าทำไมมันไม่เป็นเหมือนที่ฉันทำก่อนที่จะอัดอ่ะ ไม่เห็นเป็นเลย โอ้ย อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้อภัยนี่บ้านตัวเองโอเคช่างมันเถอะอ่ะเดี๋ยวไปดูบ้านหลังอื่นต่อเผื่อว่าแบบมันจะมีอะไรนะ ไปเราต้องแบบลุ้นนิดนึง บ้านหลังนี้ละกันเผื่อจะมีแบบ อะไรที่สวยๆงามๆบ้างโอ้ยพรมอย่าเข้าไปคนเดียวสิให้ฉันเข้าไปด้วย อ่ะ ไปไปไป นี่เข้าไปเลย ยังไงคะอ่ะก็ไม่มีเหมือนกันอ่ะเนี่ยคือเมื่อไหร่มันจะอัปเดตให้เข้าบ้านคนนู้นเอ้ยคนนู้นคนนี้ได้ งงมาก คือแบบตอนนี้ลิ้นฉันก็พันกันนะคะเนี่ยโอ้ ดูดิ มีความลับนี่นา ดูสิ โล่งโจ้งเลยความลับเนี่ย <laughs> แล้วแบบพวกตึกพวกนี้มันจะมีไหมอยากรู้มาก โอเค เดี๋ยวไปลอง แบบว่าลองที่ไหนต่อดี ที่นี่แล้วกัน เผื่อแบบข้างในจะมีอะไรให้เราเก็บ มีเงินอ่ะ ใช่ เรารองับเงินอยู่นะ ไปรองับเงินก็มา รอรับเงินค่ะ เรารออยู่ไหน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 มีไหมมีไหมเอ่ยอ้าวทำไมเป็นอย่างนี้เฮ้ย แก โอ้อ้าวแล้วฉันก็เด้งออกมาเลย อะไรเนี่ย ใจร้ายใจดำมากดูเซ่ โถ่ย แล้วต่อไปเราจะไปดูที่ไหนต่อดีล่ะ เอาที่ที่มันเข้าไม่ได้นะ น่านะเซ่เอาที่ที่มันเข้าไม่ได้ อ่ะ ไปที่นี่เลยละกัน อ่ะ เดี๋ยวก่อนอื่น ขอแวะที่นี่ก่อน โอเค มาไหนเรามาลองซิว่ามันจะเป็นอย่างไร มันจะได้หรือเปล่าเนี่ย อ่ะ นั่งด้วยพรมนี่แหละค่ะ แล้วก็ไปเลยค่ะ โอเค ให้โฟกัสตัวเรานะ ตัวในเกมนะ ไม่ใช่ไปโฟกัสร้านกระเป๋าคุณอีฟี่อันนั้น อ่ะ เนี่ย ถ้ามันเป็นอย่างเงี้ย มันเด้งออกมาได้ไงเนี่ย โอ้ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร โอเค ไหนลองเข้าสถานีดับเพลิงหน่อย ไม่เคยเข้าเลย เนี่ยในเนี้ยมันควรจะเข้าได้เว้ย อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองกัน เอาไปเลย ไปเลย ซิ่งค่ะ ซิ่งนะคะ ยังไง อ่ะ ไม่เจออะไรอีกแล้ว ไม่เจออะไรเหมือนเดิมเลย ดูดิ โอ้โห มันยังไม่มีความลับทุกที่ไม่ได้นะ เผื่อมันจะมีแบบเงินแบบเยอะๆ อะไรประมาณนี้ให้ฉันเก็บประมาณ5 ล้านอ่ะ ในเกมนะ โถ หลังนี้ เอ้ย หลังนี้ ในเมื่อข้างบนขึ้นได้ ในนี้ก็อาจจะเข้าได้ อ่ะ ไป มันก็ต้องเข้าได้สิถ้าเราใช้พรม แต่เข้าไปมันอาจจะไม่มีอะไรก็ได้ โอ้โห เป็นแบบนี้ทุกหลังเลย นะ โอ้ อ่ะ ไปต่อจ้ะ ไหนเราลองดูซิ อ่ะ แล้วเราก็เด้งออกมาเลย โอ้ อะไรเนี่ย แล้วเราต้องทำยังไงให้มันเข้าได้จ้ะ ดูสิ มันควรจะเข้าได้นะ อ่ะ มันแบบว่าบ้านหลังสีทองเนี่ย มันอาจจะมีความลับบางที่ก็ได้ ไปดูประตูบ้านกันดีกว่า เฮ้ เผื่อแบบมันจะมีอันไหนแตกต่างแล้วเราจะเข้าไปเลยค่ะ อ่ะ เราก็ไปหาบ้านเข้ากันต่อนะคะ อ่ะ หลังนี้ก็ไม่มีอะไรนะ ก็ปกติทุกหลัง เฮ้ย เดี๋ยวนะ อันนี้นี่มันอะไรอ่ะ เฮ้ย อ้าว พอเปิดมามันก็ไม่มีอะไร เอ๊ะ หรือว่าของจะอยู่ข้างใน อ่ะ ไหนลองก่อน ไหนลองสิ โอเค เอามาลอง นี่เลย ก็เข้าไปเลยนะคะ เข้าไปแล้วเจออะไรไหม เจออะไรหรือเปล่า ไม่เจอจ้า เอ้ย เจ เป็ดอ่ะยอมรับว่าสร้างเอง อ่ะทุกคนเห็นขนาดนี้แล้ว จะไปแกล้งเขาก็ไม่ได้แล้วป่ะโอ้ยสั่นไปหมดแล้วเนี่ย ไม่ต้องนั่ง พอเลยไม่ต้องนั่ง อ่ะ ไม่เป็นไรในเมื่อมันไม่มีเนี่ย เราอ่ะก็จะลองไปเข้าบ้านพวกนั้นเฮ้ยมันจะเข้าได้จริงหรือเปล่า ไหน เนี่ย บ้านพวกนี้มันน่าจะเข้าได้นะ เพราะว่ามันเห็นเฟอร์นิเจอร์หมดแล้วข้างในอ่ะ อ่ะไป ไปกันเลยค่ะ อ่ะ โอเคเฮ้ยเนี่ยเข้าได้เธอเข้าได้ อ้าวหลุด เด้งออกมาเฉยเลย อ่ะบันไดมันขึ้นไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเข้ามาดูข้างบนสิ อุ้ยแบบนี้เข้าได้วิธีนี้เอาไปลอง มันได้หรือมันได้นานแล้วก็ไม่รู้สงสัย น่าจะเพิ่งรู้นะคะเนี่ย อ้าวเด้งออกอีกแล้ว หรือว่าข้างบนมันขึ้นไม่ได้วะไหนลองอีกทีนึงลองอีกทีนึงอ่ะเราจะไม่สิ้นหวังเราจะลองอีกทีนึง ลองเข้าไปกัน ไหนดูซิ อ่ะนั่นเห็นไหม งั้นเดี๋ยวลองปรับตัวให้มันเล็กๆหน่อยนะคะ อ่ะ ไม่ต้องหรอก แบบนี้ ยังไง นี่ไง เข้ามาได้ โอ้โห ไม่ต้องเข้า แต่ข้างล่างนี่เข้าได้นะแล้วบ้านนี้นี่เป็นบ้านของใครคะเนี่ยหรือว่าบ้านที่เขาปล่อยไว้แบบปล่อยร้างหรือเป็นบ้านของทหารอะไรประมาณนี้ปะไหนลองเข้าอ่ะเก้าอี้แทนก็ได้อะไรมันก็ได้ไปหมดแหละ ไหนลองเข้าไปดูซิมีอะไรไหม ไม่มีอะไรไม่มีอะไรตามเคยดูดิเป็นแบบเนี้ย อ้าวแต่เราก็จมลงมาอยู่ที่พื้นข้างล่างฮะยังไง ยังไงคะเนี่ย ไม่มีอะไรที่สามารถเข้าได้ตึกยากุซ่าไง อ่ะเดี๋ยวสงสัยอยู่ว่ามันจะแบบมาฆ่าเราไหมยากุซ่าเนี่ย ถ้าเราไปพังตึกมันอย่างเงี้ยมันจะมาฆ่าเราปะ ไม่รู้ต้องลอง ไม่รู้ก็ต้องอยากรู้ เดี๋ยวงั้นขอปิดยากุซ่าก่อนดีกว่าเดี๋ยวมันมาฆ่าเรา ไป เข้าไปเลยค่ะ นี่ดูซิเป็นยังไง ไหนมันเป็นยังไงวิตึกนี้คือปังเอ้าโดนแบบ มันออกมาอีกแล้วอะ เด้งออกมาเลย ทำยังไงเนี่ย ดูเหมือนว่าตึกไม่ต้อนรับเราอะ เสียใจ อ่ะเอ้ย อย่าพึ่ง ประตูนี้เนี่ยถ้าเรานั่งพรมเข้าไปเนี่ยเราจะเจอกับอะไรหรือเปล่านะ อ่ะเดี๋ยวลองไปดูเผื่อจะเจอแบบว่าเวลาที่เราเล่นอ้าวไม่เหมือนกันเลย ไม่ใช่และอ้าวาว พรมฉันไม่นะมาลบทิ้งอ่ะ โอเค อ่ะ ก็คือทุกหลังก็คือไม่มีหลังไหนที่สามารถเข้าได้ อันนี้เอาความเป็นจริงไปเลยนะ อ่ะสำหรับวันนี้ก็จบคลิปไปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง Eve Channel ด้วยนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บๆไปแล้ว แล้วก็ติดตามเพจ Facebook ด้วยนะ บ๊ายบาย ไปแล้ว เฮ้ยแต่คือหลังพวกนี้มันเข้าได้นะ แต่ข้างบนอะขึ้นไม่ได้ อ่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย